สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มาอยู่กับซังค่ะ เห็นกระปุกแบบนี้ คือซังจะมาจับฉลากกันนะนี่ คือจะมาจับฉลากตอบ Q&A กันนะ วันนี้จะจับด้วยกัน 5 คำเรามาเริ่มจับกันเลย วันนี้ไปแบบรวดเร็วนะเพราะว่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรมาจับกันเลยค่ะ ในนี้มีกี่ฉลากไม่รู้นะแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่า ชอบกินน้ำแบบไหน ซังก็ชอบกินน้ำแบบไหน ถามทำไมก็ไม่รู้เนาะ ซังก็ชอบกินน้ำแบบธรรมดาน้ำเปล่าอะไรพวกนี้นะคะเฉาก๊วยน้ำมะพร้าวอะไรพวกนี้ค่ะ โอเคไปคำถามที่2กันเลย จับเลยนะคะ นี่ค่ะ ชอบ กินอะไร ชอบกินอะไรเหรอก็เป็นแบบ พวกอาหารเนาะแบบ KFC French fries อะไรพวกนี้ เสียงมา French fries อะไรพวกนี้นะคะซันก็จะเป็นพวกที่ชอบกินอะไรของมันๆแบบนั้น กินแล้วไม่อ้วนก็มีประโยชน์จับต่อเลยค่ะ3นะคะ มีสกุชี่กี่ชิ้น อันนี้ไม่รู้นะคะ เพราะว่าซังไม่เคยนับสกุชี่ของตัวเองเนาะ โอเคค่ะ ไปคำถามที่4กันเลย อยู่ชั้นอะไรป.5 ขึ้นป.6 ค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นแต่ละ EP เนาะ ไม่ชอบอะไร เดี๋ยวซังมีรูปให้ดูนะคะ นี่นะคะซังไม่ชอบอันนี้มากที่สุดเลย มันคือรูปตาลนั่นเองนะคะ ซังไม่ชอบมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันหาไม่เจอเนาะ คือไม่ชอบมาก นะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วย บ๊ายบาย